มาถึงข่าวร้อนที่หลายคนนั้นจับตามองกันบ้างนะครับ มีข่าวลือออกมานะครับว่าฮันแยซึนนักแสดงสาวเนี่ยไปตบเจนนี่แบล็คพิงค์นะครับ หลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ นานา งานนี้เจ้าตัวอดรนทนไม่ไหวต้องออกมาชี้แจงครับ ฮันยาซึนนางเอกเกาหลีคนดังจากหนัง Miss Gold Digger และซีรีส์ทาจารวมทั้ง Bird of Beauty ล่าสุดเนี่ยก็ยังคงได้ขึ้นพาดหัวข่าวต่อเนื่องครับ หลังจากสัปดาห์ก่อนเพิ่งเปิดตัวหวานใจคนใหม่ เป็นหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างกัน 10 ปี จากแวดวงละครเวที ก็เจอข่าวลือฉาวตามมาทันทีนะครับว่าฝ่ายชายเนี่ยเคยทำงานเป็น host มาก่อน ซึ่งนางเอกคนดังและต้นสังกัดใหม่มีแถลงโต้ข่าวพร้อมขู่ฟ้องคนปล่อยข่าวลือสร้างความเสียหายนี้ด้วย ก่อนที่ในช่วงสุดสัปดาห์นะครับจะมีโพสต์ที่บอกว่าขอเคลียร์ประเด็นข่าวลือทุกๆเรื่อง พร้อมติดแฮชแท็กฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว และเคลียร์กันไปให้จบๆเถอะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆผู้ติดตามและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับหวานใจคนใหม่ของเธอ โดยฮันเยซึนก็มาตอบเองในทุกประเด็นครับ
แต่ไม่เท่านั้นค่ะ อีกคำถามสำคัญที่ชาวเน็ตขอเช็คกับฮันเยซูในโพสต์นี้ด้วยก็คือข่าวลือก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เขาหาว่าคุณได้เคยไปตบกับเจนนี่สมาชิก BLACKPINK เนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่า ซึ่งคำตอบของฮันเยซูก็ตอบทันทีค่ะ ฉันไม่เคยเจอกับคุณเจนนี่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งจากตรงนี้ก็เหมือนมีนัยยะถึงการปฏิเสธข่าวเป็นมือตบเจนนี่แบล็คพิงค์อยู่ไกลๆนะคะ ว่าไม่เคยเจอกันจะไปมีเรื่องถึงขั้นลงไม้ลงมือกันตอนไหน ซึ่งจากเคสล่าสุดนี้ค่ะ แฟนคลับและชาวเน็ตต่างก็ชื่นชมฮันเยซูว่า มีความตรงไปตรงมานะคะ ส่วนคำถามว่าฮันเยซูไปเกี่ยวกับเจนนี่แบล็คพิงค์ได้อย่างไร ตามข่าวบอกว่าเหตุการณ์มือตบที่เป็นประเด็นเนี่ยก็ให้ไปสอบถามน่าจะเกิดกันในช่วงปี 2016 หลังจากฮันเยซูเลิกราจากเท็ดดี้พาร์คศิลปินและโปรดิวเซอร์คนดัง ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวง Big Bang 2NE1 แล้วก็ BLACKPINK นั่นเอง
โดยในช่วงเวลานั้นนะครับมีข่าวลือออกมาว่าเจนนี่แบล็คพิงค์สนิทกับเท็ดดี้พาร์คเกินรุ่นพี่รุ่นน้อง จนเป็นที่มาให้ถูกฮันยาซึนหมายหัวอย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นนี้ทางต้นสังกัดของแบล็คพิงค์ออกมาปฏิเสธแล้วว่าข่าวลือระหว่างเจนนี่กับเท็ดดี้พาร์คไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เป็นข่าวลือที่ลือกันได้แซ่บจริงๆนะ
ดิฉันพยายามนึกภาพแล้วน้องเจนนี่คิดเหรอว่าจะยอมอยู่เฉยๆแต่อย่าให้มันเป็นเรื่องอย่างนั้นเลยมันไม่ดีนะคะไม่ควรลงไม้ลงมือซึ่งกันและกันนะ
ถูกต้องครับ ครับผม